ปิดรับคอนเทนต์ที่เป็นคอนเทนต์ทีวีด้วยในชื่อทีวี หลังจากประชุมพูดคุยกันเสร็จปั๊บผู้บริหารไลน์สมัยนั้นก็คือคุณบีอาริยะ เขาคุยกับผมว่าอ่านั่นเองแลกไลน์กันหน่อยครับผมก็พูดไปซื่อๆง่ายๆว่าเออผมไม่มีไลน์ครับคุณเชื่อไหมร้อยกว่าคนในบริษัทไลน์แม่งเงียบกริบแล้วหันมามองผมแบบเหมือนไอ้เชี่ยที่บ้านไม่มีน้ำประปา เหมือนผมแม่ง นึกเป็นมนุษย์หินอะไรบางอย่างซึ่งผมก็แบบ เอ้าก็มีอะไรก็โทรมาสิครับ อาอาจจะไม่สะดวกเกรงใจเอาเกรงใจทำไมครับแล้วเราจะมีโทรศัพท์ไปทำไม ก็เผื่ออยากจะส่งข้อความเอาก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มาสิครับอ่า เอส เอส มันเปิดครั้งละสามบาทอ้าวจนก็อย่าคบกูสิครับผมก็กดตีนไปเรื่อยเปื่อย พอเสร็จปั๊บ ต้นปีหกหนึ่งผมตัดสินใจเปลี่ยนจากการทำงานยุคอนาล็อกมาทำออนไลน์ในปีหกหนึ่ง ประชุมบริษัทครั้งแรกของเราคือสามมกราคมปีหกหนึ่งตอนที่ผมเปิดแพลตฟอร์มนั้นนี่ห้าห้าห้าครับ สิ่งที่เราทำกันในการประชุมแรกของบริษัท คือการสอนให้เจ้าของบริษัทก็คือไอ้น้าเน็กเล่น Facebook ให้เป็น สมัคร YouTube สมัคร ไลน์ ผมมาคิดในใจไอ้เชี่ยแม่งเหมือนเปิดร้านอาหารวันแรกโดยการฝึกกุ๊กให้ผัดข้าวผัด ผมคิดไม่ออกเลยว่าผมจะอยู่ในอาชีพนี้ได้อย่างไร แล้วผมก็ค่อยๆเรียนรู้ขึ้นมา เรียนรู้วิธีการใช้ Facebook เรียนรู้วิธีการใช้ YouTube เรียนรู้ที่จะเข้าใจเทคโนโลยี และค่อยๆเริ่ม ศึกษาผู้คนในแต่ละเจเนอเรชัน มาถึงวันนี้ ขึ้นปีที่หกของแพลตฟอร์มน้าเน็กห้าห้าห้าเรามี follower ใน Facebook ประมาณ ห้า ใน YouTube ประมาณสองล้านกว่าใน TikTok ประมาณสองล้านกว่า ใน ไอ จี ประมาณ หกแสนกว่า ผมถือว่าผมก็พาตัวเอง เข้ามาสู่โลกเทคโนโลยีทำความเข้าใจคนในแต่ละเจเนอเรชัน แล้วก็ภาคภูมิใจว่าเอออย่างน้อย เรายังสามารถอาศัยอยู่ในยุคสมัยปัจจุบันซึ่งยากเย็นเหลือเกิน สำหรับพวกเรา Gen X ครับ ใครมีความรู้สึกว่า
เดินเร็วเร็วเลย
มีหนึ่งคนถ้วนครับซึ่งเป็นเพื่อนอยู่ด้วย มีกฎข้อห้ามในการยกมือใช่ไหมฮะ พวกคุณมีกฎข้อห้ามในการแสดงความคิดเห็นกันหรือเปล่าครับ หรือว่าการละเทศะของตลาดหลักทรัพย์มันจะมีการฟอร์มอะไรประมาณนั้น คุณเชื่อไหมนี่เป็นครั้งที่สองที่ผมมาพูดที่ตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็พบว่ากลับบ้านไปด้วยความไม่เข้าใจ ไอ้ตลาดหลักทรัพย์ที่นี่แม่งเป็นสถานที่อะไรบางอย่างเรื่อยๆเลย ไม่ว่ามึงจะเป็นคนยังไงเมื่อมึงมาที่นี่มึงจะรู้สึก ยังไงก็ไม่รู้ฮะนั่นหมายความว่า บี เลขาบอกว่า มึงไม่รับงานตลาดหลักทรัพย์แล้วนะไม่มีครั้งที่สามแล้วนะ ผู้คนเวลามาอยู่ที่นี่แล้วดูแลยากเหลือเกินเอาจริงหลายคนผมสนิทนะหลายคนรู้จักเลยแต่พอมาอยู่ในหอศักดิ์สิทธิ์นี้แล้วมันจะมีการแอ๊กแอ๊กอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะถือว่าในช่วงแรกในช่วงเช้าวันนี้ก่อนเข้าสู่พิธีการสำคัญ ถือว่ามาแชร์ไอเดียกันนะครับและสาม สิ่งที่คุณควรทำ สิ่งที่เราอยากทำคืออะไรครับ ก็คือทุกเรื่องที่เราอยากทำตั้งแต่ตื่นเช้าเลยครับเสื้อผ้าที่เราอยากหยิบมา อาหารที่เราอยากกิน อะไรที่เราอยากเปิดดูข้าวของสิ่งของที่เราอยากใช้สถานที่ที่เราอยากไปผู้คนที่เราอยากคุยด้วย นั่นคือไปตามจริตไปตามความชอบไปตามกิเลสของเรา โดยมากผู้คนจะให้สัดส่วนน้ำหนักกับเรื่องพวกนี้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเราจะเลือกสิ่งที่เราอยากได้ทันทีเพลงที่เราอยากฟังหนังที่เราอยากดูที่ที่เราอยากไปของที่เราอยากกิน และจากนั้นผู้คนก็จะให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือกับสิ่งที่ตัวเองต้องทำไม่ว่าจะในรูปแบบของภาระที่ความรับผิดชอบงานการที่ต้องทำสิ่งที่ต้องดูแลปัญหาที่ต้องสะสาง แต่เปอร์เซ็นต์สุดท้ายที่ผู้คนมักละเลยและมองไม่เห็น และทิ้งขว้างมัน ก็คือสิ่งที่เราควรทำ คำถามก็คือสิ่งที่เราควรทำเป็นสัดส่วนที่ยากที่สุดเพราะเราไม่รู้ว่าเราต้องทำอะไร และเราก็เลยไม่รู้ว่าเราไม่ควรทำอะไร เพราะสิ่งที่น่ากังวลที่สุดเกี่ยวกับการไม่รู้คือการที่เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรถ้าคุณรู้ว่าคุณแพ้กุ้งอย่างน้อยคุณก็จะไม่กินกุ้ง แต่สมมติว่าถ้าเกิดคุณไม่รู้ว่าคุณแพ้ถั่วคุณเผลอไปกินถั่วคุณตายได้ นั่นแหละครับชีวิตเป็นเรื่องที่เรา ควรจะให้เปอร์เซ็นต์กับสิ่งที่เราควรทำกับสิ่งที่เราไม่ควรทำและโดยมากเรามักไม่รู้ เมื่อใดก็ตามที่คุณบริหารสามส่วนนี้ได้ สิ่งที่คุณอยากทำสิ่งที่คุณต้องทำและสิ่งที่คุณควรทำได้อยู่ในสัดส่วนที่ใกล้เคียงกัน ถึงจุดนั้นคุณจะมองเห็นทันที คุณจะมองเห็นทันทีว่าคุณควรจะปฏิบัติต่อผู้คนอย่างไรในทุกชนชั้นไม่ว่าใน generation ที่สูงกว่า generation ที่เท่ากัน generation ที่ต่ำกว่า ผมไม่มีสูตรสำเร็จหรือเคล็ดลับในการที่จะบอกให้คุณจัดการกับเรื่อง generation gap หรอกนะครับ แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณบริหารเรื่องนี้ได้อยู่ในสัดส่วนที่เท่ากันคุณจะเห็นทันทีคำถามคือผมทำได้หรือยัง ก็ถือว่าไม่ดีนะแต่ก็เข้าอกเข้าใจคนที่โตกว่า คนที่เป็นรุ่นเดียวกันและคนที่เด็กกว่าได้ดีขึ้นทุกวัน นั่นจึงเป็นคำตอบที่ว่าทำไมไอ้น้าเน็กดูแมสเหลือเกินในวันนี้เนี่ยผมสื่อสารกับผู้คนในระดับประถมปลายกับในระดับอายุเจ็ดแปดสิบได้ดี ด้วยวิธีการสามข้อนี้นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเช้านี้ผมฝากให้คิดไปแบบนี้ก่อน แล้วก็ อย่าลืมนะครับสุดท้ายเราต้องอยู่ร่วมกัน เราต้องใช้ชีวิตเพื่อเอื้อประโยชน์กัน คุณต้องการ youth power คนอายุน้อย เพื่อต้องการพลังบางอย่างนั้นในการขับเคลื่อนสิ่งที่อยู่ในองค์กรคุณหรือในหมู่คณะคุณ ด้วยพลังคนรุ่นใหม่ แต่ประสบการณ์ที่พวกคุณสั่งสมกันมาทั้งชีวิต สิ่งที่คุณผ่านร้อนผ่านหนาวทั้งชีวิตนั่นจะช่วยทำให้คนรุ่นใหม่รู้ว่าเขาจะเติบโตไปอย่างไร และในท้ายที่สุด เราต้องอยู่รวมกันได้ อย่างมีประสิทธิภาพอย่างมีความสุข เอาละครับ ผมฝากไว้แค่นี้นะครับถือว่าในช่วงเช้านี้ผมทำหน้าที่เป็นตัวแทน ADVICE มาดูแลทุกท่านและก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงพิธีการสำคัญนะครับแสดงความยินดีกับ ADVICE อีกครั้งนะครับขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมก็ภาคภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมกันวันนี้ขอบคุณมากเลยครับ